สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
นายตรีรัตน์ศิริจันทโรภาสอดีตรองเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์บทความผ่าน Facebook Page และแพลตฟอร์ม X ตั้งคำถามนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่าเหตุใดบริษัทเหล็กจีนซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กสัญชาติจีนที่ตั้งในประเทศไทยและมีปัญหาด้านมาตรฐานถึงได้รับการต่ออายุมอกเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนมีอุบัติเหตุตึกถล่มภายในดังกล่าว และมีปัญหาด้านมาตรฐานถึงได้รับการต่ออายุมอกเมื่อเดือนมกราคม หกแปด จนเกิดอุบัติเหตุตึกถล่มในภายหลัง หลังจากเหตุการณ์ตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินถล่มจากเหตุแผ่นดินไหวหลายภาคส่วนกำลังเร่งช่วยเหลือผู้สูญหายและสอบสวนถึงสาเหตุว่าทำไมอาคารนี้ถล่มลงมาและมีการตั้งข้อสังเกตจำนวนมากถึงคุณภาพที่อาจไม่ได้มาตรฐานในการก่อสร้างของอาคารสตงนี้ จากนั้นนายเอกนัฏพร้อมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแถลงข่าวระบุว่าอาคารสตงที่ถล่มลงมาจนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากมีการใช้เหล็กที่ไม่ได้คุณภาพและไม่เป็นไปตามมาตรฐานมอกซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมเคยได้ลงพื้นที่และสั่งปิดโรงงานซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กตั้งแต่เดือนธันวาคม หกเจ็ด เนื่องจากบริษัทฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายโรงงานโดยได้อายัดเหล็กทั้งหมดและเรียกของคืนเป็นที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามผมได้รับทราบข้อมูลว่าบริษัททุนจีนดังกล่าวได้ยื่นอุทธรณ์และมีการวิ่งเต้นเพื่อต่ออายุมอกโดยทางสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมได้ต่ออายุมอกให้ตั้งแต่กลางเดือนมกราคม หกแปด ที่ผ่านมาทำให้โรงงานดังกล่าวกลับมาค้าขายได้อีกครั้งและไม่ทราบว่ามีผู้ใดซื้อเหล็กชนิดนี้ไปอีกบ้าง จึงอยากตั้งคำถามไปสู่นายเอกนัฏพร้อมพันธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมว่าได้รับทราบเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่และเป็นความจริงหรือไม่ว่าบริษัทเคยได้รับการต่ออายุมอกเมื่อเดือนมกราคม หกแปด ที่ผ่านมา โดยขอให้ท่านรัฐมนตรีช่วยตรวจสอบเรื่องนี้และช่วยชี้แจงให้สังคมกระจ่างด้วยเพราะหากใช่แปลว่าข้าราชการในกระทรวงท่านมีการรู้เห็นเป็นใจหรือไม่